สวัสดีครับ เรามาน้อมนำเรื่องสั้นๆ จากอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ในหัวข้อของแพ้ทางตัวเอง ที่เราสามารถเลือกนำไปปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันขณะ ด้วยลมหายใจแห่งสติ เรามารับฟังกันเลยครับ ปัญหาชีวิตของคนเรานั้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นปัญหาสะสม ที่เราไม่สามารถใช้เวลาสั้นๆในการแก้ไข สิ่งที่ทำให้ปัญหาดำรงอยู่ก็คือ ความเคยชิน เราเคยชินที่จะคิดแบบเก่า พูดแบบเก่า ทำแบบเก่า และรู้สึกแบบเก่า เหมือนเราแพ้ทางกิเลสของตัวเอง คนจำนวนมากมีพลังไม่พอที่จะทำสิ่งใหม่ การต่อสู้กับความเคยชินเก่าๆ เป็นของไม่ง่ายเลย เราสร้างมันมานาน นานพอๆกับอายุของเรา ลึกๆแล้ว เราเองก็มีแนวโน้มที่จะเข้าข้างมัน เข้าข้างกิเลสฝ่ายมารของตัวเอง เรามีเหตุผลชอบธรรมเสมอในการโกรธ มีเหตุผลชอบธรรมเสมอในการขี้เกียจ มีเหตุผลชอบธรรมเสมอในความเห็นแก่ตัวบางอย่าง และเราก็มีเหตุผลชอบธรรมเสมอที่จะปิดบัง อำพราง ให้มันคงอยู่ ให้มันสิงสู่อยู่ในตัวตนของเรา บีบทางให้เรามองเห็นชีวิตเพียงด้านใดด้านหนึ่ง ที่เราปรารถนาอยากจะเห็น ที่เราคิดว่าเราเป็น ที่เราตีความเอาเองว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ความเคยชินเก่าๆยังอยู่ในตัวเรา อยู่ในกระดูกสันหลังของจิตวิญญาณของเรา เราไม่ฟังใครหรอก เราไม่เคยฟังใครมานานแล้ว เราไม่เคยฟังใครมานานมากๆแล้ว ก็ใครเล่าจะรู้จักเราดีเท่ากับตัวของเราเอง ทุกคนเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย เกี่ยวกับตัวเรา ทุกคนล้วนเป็นคนอื่น ส่วนตัวเรานั้นก็คือ ผู้ที่รู้ดีที่สุดเกี่ยวกับตนเอง เราต่างแสดงบทเป็นพระเอกนางเอกในชีวิตของตนเอง เป็นทั้งผู้สร้าง ผู้กำกับ นักวิจารณ์ และเป็นทั้งผู้มอบรางวัลนักแสดงดีเด่นให้ตนเอง เรามีไม้บรรทัดเป็นของตัวเอง มีมาตรชี้วัดตัดสินของเราเอง ดังนั้นจึงไม่มีใครช่วยเราได้ เปล่าประโยชน์ เป็นการกระทำที่สูญเปล่า มีเพียงเราผู้เดียวเท่านั้น ที่สามารถขูดเกลาบรรเทากิเลสแห่งความเคยชินของตนเอง การยอมรับในกิเลสของตนเอง เป็นสิ่งที่เราต้องช่วยเหลือตนเอง ไม่มีใครทำแทนให้เราได้ ต่อให้เอาชีวิตของเขามาแลก ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ความเคยชินเก่าๆ เสียงเรียกร้องเก่าๆ เสียงกระซิบอันแผ่วเบาของวันวาน ยังมีอิทธิพลครอบงำจิตใจของเราเสมอ พลังของมันยิ่งใหญ่ ส่วนพลังของเราน้อยนิด เราเดินทางมาไกลแล้ว แต่ทว่าเรายังเดินวนอยู่ที่เดิม ไม่เคยไปไหน ชั่วชีวิตอาจมีเวลาไม่พอในการเอาชนะตนเอง กิเลสยิ่งใหญ่ชั่วฟ้าดินสลาย ชั่วนาตาปี ชั่วกับชั่วกัน จากความเคยชินเล็กน้อย สู่ความเป็นทั้งหมด น้อยคนนักจะเอาชนะมันได้ ความพ่ายแพ้กลายเป็นความเคยชิน เราจึงไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว เมื่อเราพ่ายแพ้กิเลส ก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่หรือ จะบ้าหรือไง ก็เราคือปุถุชน มิใช่อรหันต์ชั้นฟ้ามาจากไหน ความชอบธรรมแห่งการหล่อเลี้ยงกิเลสได้เกิดขึ้นแล้ว ความเคยชินเก่าๆ หลั่งไหลท่วมทับทวีแล้ว อะไรเป็นอะไร เราก็ไม่รู้อีกต่อไปแล้ว เพราะเราแพ้ทางตัวเอง แล้วเรา จะเอาตัวเรานั้นออกมาจากกิเลสนั้น ได้อย่างไร ถ้าเรา คิดแต่ว่าตัวเองนั้นเป็นเพียงแค่ปุถุชน เราก็ไม่ยอมพัฒนาตนเอง ให้พ้นไปจากความเป็นปุถุชน นั่นคือ เราแพ้ทางกิเลสของเราจริงๆ การเดินทวนกระแสกิเลสนั้น ถือว่าเป็นเรื่องลำบาก แต่เราก็ต้องพยายามอดทนมากๆ เพื่อให้หลุดพ้น จากความเคยชิน ของตัวเราเอง เพราะหลายหลายครั้งนั้น เราโทษแต่คนอื่น เราไม่ได้ยอมกลับมามองตัวเอง ดังนั้นเพื่อไม่ให้แพ้ทางตัวเราเอง เราจะต้องย้อนกลับมา ขัดเกลาตัวเราเอง เพื่อให้มีพลังบวก รวมทั้งสามารถที่จะไป ปรับปรุงตนเองให้ทุกอย่าง เพื่อได้สมดุล เพื่อตัวเอง และสิ่งดีๆในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตต่อไปได้ ให้เรามีสติ รู้เท่าทันกิเลส อย่าให้มันมาก่อเกิดเป็นนิสัย ที่ติดตัวเราไป ดังนั้น พยายามปรับการแพ้ทางตัวเอง ให้มาเปลี่ยนเป็น ชนะตนเองกันนะครับ ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆ จากเพจอาจารย์พศิน อินทรวงค์ ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อผู้ฟังทั้งหลาย นำไปคิด นำไปปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันขณะ ด้วยลมหายใจแห่งสติ กันนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ